อรุณสวัสดิ์พี่น้องว้ามไม่ใช่สิ สวัสดีค่ะเพิ่งกลับมาจากงานครัวงานลงเจเนาะเราก็ ไปกินเลี้ยงแล้วผมก็ไปทำครัว ลงเจ นะครับผมกินเลี้ยงเสร็จแล้วก็เลยได้ถือโอกาสมา เขาเรียกว่ามาเที่ยวงานศรีสะเกษกันเนาะประมาณนี้ท่านใดผ่านมาอย่าลืมมานะครับผมเทศบาลเมืองศรีสะเกษยินดีต้อนรับนะครับผมเทศบาล4เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอุโมงค์ไฟกัน สวยงามไหมพี่น้อง สุดอลังการงานสร้างเลยพี่น้อง โอ้ดูสิ เริ่มต้นเลยนะ งามแล้วงามแล้ว
อ๋อบ๊ายบาย
ได้กี่รูปแล้วแม่ ได้กี่รูปแล้ว
สองลูก การสุกไข่7 ฟองนี้สามารถทอดได้พอดีจากนั้นเติมน้ำสะอาดให้แช่ไข่ไว้ 2 นาที
ตอนนี้ ถ่ายวิดีโอ สวย อลังการงานสร้าง
งานสั่งจริงบ่
แมนเอากุญแจ
งานสั่งจริงบ่พี่ปาน
รถใครนี่
ของเขามั้งเขาไม่ลืมหรอก
เออสวยจังเลย
ไม่เอาของขวัญอะไรนี่ไงของขวัญน่ะ
ฮะ
นี่ไงของขวัญ
ไหน
นี่ไง <laughs> บ๊ายบาย
บายค่ะ สวย
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง ก็ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะ หลับนอนกันละ <laughs> อันนี้อยู่ในเมืองเดี๋ยวจะไปอุทุมพรพิสัยกันนะครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไร อุโมงค์ไฟอุโมงค์ไฟ พาแม่แม่มาเที่ยว ไปเราไปอะไรนะศูนย์ปฏิบัติธรรมใช่ไหมกินเลี้ยงไปสร้างบุญสร้างทานแล้วก็ใช้ร่างกายเป็นทานทรัพย์เป็นทานวิชาธรรมเป็นทานแล้วเราก็มา เขาเรียกว่า
หมดแล้วมั้ง
happy บ๊ายบาย
ต้องใส่หมวกมา